มาดูถุงทองเล่นอะไรกับพ่อนะ พ่อพาถุงทองเล่นอะไรนะ ทองเอกยังไม่กล้ามาเล่นด้วยนะคะ ขอแอบดูอยู่ วันนี้ถุงทองไปฉีดวัคซีนมานะคะ ดูสภาพคนเพิ่งฉีดวัคซีนมาสิ อุโมงค์ที่พ่อทำให้เมื่อวานค่ะ ดู ออกมาเล่นสิลูก ออกมาเล่นกับถุงทองมาเร็ว
ตัวฉันไปเลย
มาเล่นมาลูกมาอย่าขู่น้องมา
ตามตาม
อย่าขู่น้องลูกอย่าขู่น้องออกมา ออกมาลูก ถุงทองเขาจะกระโดดสูงอยู่นะคะ เท่าที่แม่สังเกต ออกกำลังกายลูก กินอาหารเสร็จต้องออกกำลังกายจะได้แข็งแรงนะ อย่าขู่น้องสิลูกน้องก็อยากจะเล่นด้วย ทองเอกอยากเล่นด้วย เล่นด้วยกันจะได้สนุกไงลูก สองสาวนอนแอบนอนดูอยู่ข้างบนค่ะ แอบนอนดูอยู่ข้างบน ขอบคุณ FC นะคะ